ขอโทษเด้อค่ะ รายงานตัวเลย
สวัสดีครับผมชื่อนายอภิรักษ์ล่ามั่นครับมาสิรินสินีครับมาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
มาจากอุดร เออเมื่อนี้เตรียมผลงานเพลงอย่างมา Audition ครับ
เกี่ยวเขาค่อยนั่งครับ
เกี่ยวข้าวคอยนางของอาจารย์สมจิตเนาะพร้อมบ่ครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วดนตรีมาครับ เกี่ยวข้าวคอยนาง
ลามาบาดนี้ เกี่ยวเขาค่อยนางนองแม่ลูกพองทวินหา เขาเรื่องเต็มใน นา กะบ่มีกลัวยาน คอยตะวันสิมาช่วยใจหนห้วยยังบ่อยู่ ขาดแม่หนูคือจังบ่ามองดูฟ้า เป็นห่วงนางเอ๋ย ละมองดาวไทยดาวสร้างคือน้องพี่ยืนยังกัน เบื้องโดดดซ้อมมัน ดังรูปฉันเอ่ยนอนเฮียงเอ่ยน้อง คำแล้วนกกาบินกลับลัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว แฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟัง พี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปทางพี่ยืนคลำควรคนเดียว เหลียวหาน้องแต่ตาเมียนมองเนียมเจ้าคนป่าเห็นกะตาเสียงเซวเสียงเจ้าดังคนยืนอยู่ต้นหน้าไต้ห่มจำป่าเงาอุราคืดน้ำจนเสือเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่ขาดปนังยอดสัวตาตั้งหนังคอย คอยฉันคอยเกลียวเหงาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู่เป็นคู่ทุกวันฉะไหนเธอลืมคำมัน จากกันเหมือนตายทั้งเป็น
สวดสวดคร
ขอบคุณครั
ั
บ
บ โอ้หนักใจอีกแล้วหัวหน้าบัดนี้ ซื้อขั้นที่สี่เปียงรถบาทบ่พ่อแก่ได้เฮาพี่น้องเฮาเริ่มหลายแล้วเออนะครับ เดี๋ยวขอนะครับคำแนะนำจากอ่าครูดอนนะครับในรอบนี้
อ่าล่ำให้ฟังลูกล่ำได้อยู่แม่นบ่
พ่ออะไรอยู่ครับ
ครับผมล่ำครับ
นี่แหละเด้อพี่น้อง บักเสียใหญ่ผู้ใจดำรับจำนองจำนำที่ดินนาบ้านไผต้องการเงินกู้รายวันนั้นกระจาย ดอกบ่ได้โหดไล่เอาน้ำลอยละสาวในเขตนี้ละเจ้าไผกะแลนมาเอาใบเงินใบหน้าแลนมาจำนองใบครบกำหนดบ่มีให้บ่สนไผนอพ่อน้อยยึดเอาไว้เรียบร้อยบ่สนจ้อยแล้วแต่เธอบักเสียเสียงนี้เด้อบ่ได้โคดโกงไผมันเป็นความพอใจจังเหตุสัญญาคำบาปหรือกรรมอย่ามาเบาพ่อจะเอาแล้วจังใจเรื่องกฎหมายเหตุถูกต้องบ่บกพร่องดอกแน่นอนเอ้ยนี่นอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้บักลาเฮ็ดอาชีพหยังอยู่ครับ
ตอนนี้พักวงไม่ได้ไปใส่ครับ
แมนบอเป็นหมอลำอ่าต้นสกัดเก่าอยู่ไสครับลูก
หมอลำนกยุงทองครับ
ป้าดบ่แม่นเครื่องวงพุ่นติเอาโอเคกำลังใจนะลูกว่ามีอหย่างหลายอ่าเรื่องที่แม่ขอแนะนำมีนิดนึงนะคะอ่าเรื่องล่ำสังวาสกะต้องฝึกอีกนิดหน่อยเนาะลูกต้องฝึกอีกนิดหน่อยแล้วก็อ่าการใช้เสียงดีนะ ใช้เสียงเป็นเนาะเพราะว่าเมืองบ้านไผ่เมืองอีพอสมจิตอยู่แล้วเนาะ
แมนครับ
ใช้เสียงเป็นเมื่อกี้เธอร้องเพลงพอสมจิต หางเสียงสิข่ายเพื่อนมากเลยข่ายครูบาอาจารย์เพิ่นนะคะ ให้กำลังใจได้ถูกเด้อสู่ไปน้ำกันพร้อมทุกอย่างใช่ไหม
พร้อมครับ
ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทำได้ครับ
ทำงานนะลูก
ครับ
แม่
ขอบคุณครับ
กำลังจะถามว่าทำอะไร